ออมหุ้น DCA งบ พันห้าร้อย บาท จ่ายปันผล สอง ครั้งต่อปีและจ่ายสูงสุดถึง สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับหุ้นกลุ่มอาหารที่ดวงได้ออมไปทั้ง สี่ ตัวนะคะ ก็จะมีทั้ง ซี พี เอฟ M โอ เอส พี แล้วก็ ที ยู และหุ้นแต่ละตัวก็จะได้รับผลกระทบจากโควิดที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ซี พี เอฟ ก็มีพนักงานติดโควิด และได้ปิดโรงงานบางแห่งชั่วคราว ส่วน M ก็ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ และได้มีการงดการนั่งทานอาหารที่ร้านบางสาขา และ โอ เอส พี ก็ได้มีการแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่มาขับเคลื่อนโอสถสภาแทนโอสถานุเคราะห์ ส่วน ที ยู ก็มีพนักงานติดโควิดเช่นเดียวกันนะคะ และได้มีการปิดโรงงานบางแห่งชั่วคราว แต่ ที ยู ก็มีโรงงานทูน่ากระป๋องกระจายหลายแห่งทั่วโลกที่สามารถผลิตทดแทนกันได้ และ ที ยู ยังได้รับผลบวกจากค่าเงินบาทอ่อนสุดในรอบ หนึ่ง ปีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตพอร์ตกันเลยดีกว่าค่ะแต่ก่อนที่จะอัปเดตพอร์ตในวันนี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะเปิดพอร์ตหุ้นที่ไหนดี ดวงแนะนำเปิดบัญชีออนไลน์กับ Finansia Cyrus อนุมัติภายใน สิบ นาที และขั้นตอนการสมัครบัญชีก็มีเพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนแรกกรอกข้อมูลส่วนตัวประเมินความเสี่ยง ขั้นตอนที่ สอง ยืนยันตัวตนผ่านวิดีโอคอลหรือวิดีโอเซลฟี่ ขั้นตอนที่ สาม รับอีเมล username password ล็อกอินเข้าระบบเปลี่ยนรหัสผ่านและสร้างรหัส PIN เข้าระบบซื้อขายได้เลยค่ะสนใจเปิดพอร์ตในวันนี้เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตพอร์ตกันต่อดีกว่าค่ะ
พอเข้ามาที่แอปแล้วนะคะ ก็ไปดู portfolio ตอนนี้พอร์ตของดวงบวกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ บวก เก้าสิบสามบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ ซี พี เอฟ ลบ สี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ M ลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ เอส พี บวก สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที ยู บวก ยี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเยอะสุดเลยค่ะ ตอนนี้ในพอร์ตมีเงินอยู่แค่ หกบาทสามสิบสอง สตางค์นะคะ เดี๋ยวดวงจะทำการเติมเงินเข้าพอร์ตค่ะ ไปที่ เอส ซี บี Service นะคะ จากนั้นเลือก Payment Gateway ใส่รหัสผ่าน Verify จากนั้นเลือกบัญชี ตรงนี้นะคะ ใส่จำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท คลิกถัดไป โอเค ใส่รหัสพินด้านล่างนี้นะคะ เลื่อนขึ้นมา กดยืนยัน ทำรายการในส่วนของธนาคารสีสมบูรณ์นะคะ เรียบร้อย ไปที่ Portfolio นะคะ อ้าเงินเข้ามาแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทีนี้เราจะทำการซื้อ ซี พี เอฟ ตัวแรกเลยนะคะ ไปที่ Buy Sell ดูราคาในกระดาน Odd Lot นะคะ เพราะว่าเราจะซื้อเศษหุ้นกัน Odd Lot Bid ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ Offer ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะ ดวงจะซื้อที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า เลยนะคะ มันจะแพงกว่ากระดานจริง ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ซื้อไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะคะ ตอนนี้ตลาดลบ เซ็ตลบ เราต้องซื้อหุ้นนะคะ โอเคนะคะ ซื้อเลย ใส่ volume ไปที่ สิบ หุ้นนะคะ ราคา ยี่ สิบหกจุดเจ็ดห้า ใส่รหัส PIN ค่ะ Done กด Buy แล้วก็ Confirm Match เรียบร้อยนะคะ ถัดมาเราจะซื้อ M นะคะ bid อยู่ที่ ห้าสิบสองบาทห้าสิบ แล้วก็ Offer ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาในกระดาน Odd Lot กันนะคะ ตอนนี้นะคะ bid M อยู่ที่ ห้าสิบสองบาทห้าสิบ Offer หกสิบแปด บาท over มากนะคะ ไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าซื้อไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวดวงจะตั้งซื้อไว้ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เลยนะคะ ใส่ volume เข้าไปนะคะ สิบ หุ้น ราคา ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นะคะ ใส่รหัส PIN done แล้วก็กด buy confirm open ไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะซื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ โอ เอส พี โอ เอส พี เนี่ย bid อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า offer สามสิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะ ไปดูกระดาน odd lot กัน ตอนนี้นะคะ โอ เอส พี bid สามสิบหกจุดห้าศูนย์ offer สามสิบหกจุดเจ็ดห้า เดี๋ยวลงจะซื้อที่ offer สามสิบหกจุดเจ็ดห้า เลยนะคะ ซื้อเลยเพราะว่ามันมี volume อยู่ที่ สิบเอ็ด หุ้นพอดี แต่ว่าลุงจะซื้อที่ สิบ หุ้นนะคะ ใส่ volume ไปเลยนะคะ สิบ หุ้น สามสิบหกจุดเจ็ดห้า เอาราคานี้เลยนะคะ เพราะมันตรงกับในกระดานจริงเลย ใส่รหัส PIN กด buy แล้วก็ confirm match เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ที ยู ที ยู เนี่ย ตอนแรกนะคะ ถ้าเกิดลุงซื้อแบบใช้เงินก้อนซื้ออะน่าจะกำไรเยอะมากเลยนะ เพราะว่าตอนแรกลุงซื้อไปที่ประมาณ สิบสี่ บาทอะแล้วตอนนี้มันมาที่ สิบเก้า บาทแล้วอะคุณเกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง แต่ไม่เป็นไรก็คือเราเริ่มออมหุ้นไง มันก็เลยต้องถัวเฉลี่ยต้นทุนไป โอเคนะคะ ไปดูราคาในกระดาน odd lot คลิกที่ more odd lot ตอนนี้ bid อยู่ที่ สิบเก้าจุดสามศูนย์ offer สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะคะ เดี๋ยวลุงตั้งซื้อไว้ที่ สิบเก้าจุดสี่ ดีกว่า เผื่อมีคนเทขายให้นะคะ ใส่ volume ไว้ที่ สิบ หุ้นนะคะ ราคา สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นะคะ ใส่รหัส PIN กด buy แล้วก็ confirm ค่ะ Open ไว้ก่อนนะคะ โอเค ไปที่ Portfolio แล้วก็เลือก Order ที ยู กับ M ยังไม่ match แต่ว่า โอ เอส พี กับ ซี พี เอฟ match เรียบร้อยนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ Deal Summary ก็จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าสาม บวกกับ แวต ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็มูลค่าทั้งหมด หกร้อยสามสิบห้าจุดห้าเจ็ด นะคะ เพราะว่ายังไม่ match ทั้งหมด ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะ match ไหมนะคะ เดี๋ยวรีวิวตอนท้ายให้ดูว่า match หรือเปล่านะคะ ตอนท้ายคลิปเนาะ ไปดูที่ portfolio ตรงนี้นะคะ อ่า มาแล้วนะคะ สรุปก็คือ ซี พี เอฟ นะคะ มีทั้งหมด สี่สิบเก้า หุ้น M ห้าสิบเอ็ด หุ้น โอ เอส พี ห้าสิบ หุ้น ที ยู ห้าสิบ หุ้นนะคะ มาดูที่ออเดอร์นะคะ รอบแรกดวงซื้อตัวละ สิบ หุ้นเท่าๆกันนะคะ ทีนี้มันมีเงินในพอร์ตเหลือ ดวงก็เลยซื้อเพิ่ม โดย ซี พี เอฟ ซื้อเพิ่มไปอีก สี่ หุ้นนะคะ ตอนแรกจะซื้อ ห้า หุ้นมัน reject นะคะ เพราะว่าเงินไม่พอ แล้วก็มี ที ยู หนึ่ง หุ้นนะคะ ที่ซื้อเพิ่มเข้าไป สรุปนะคะ Deal Summary ไปดูค่าคอมมิชชั่นที่เราต้องจ่ายนะคะ ซื้อหุ้นรวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหกจุดแปดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็คือเขาหักค่าคอมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นจ่ายที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะคะ แล้วก็มี แวต นะคะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องไปคำนวณเอง ในระบบเขามีคำนวณมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของปันผลหุ้นกันบ้างนะคะ ซี พี เอฟ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจ สาม ประเภท หนึ่ง ธุรกิจอาหารสัตว์ สอง ธุรกิจสัตว์เลี้ยงแปรรูป สาม ธุรกิจอาหาร ก็จะเป็นการผลิตเนื้อสัตว์แปรรูป กึ่งปรุงสุกและปรุงสุก แล้วก็การผลิตอาหารสำเร็จรูป อาหารพร้อมทาน กิจการค้าปลีกและร้านอาหารนะคะ ซี พี เอฟ จ่ายปันผล สอง งวดต่อปีนะคะ จ่ายช่วงเดือนเมษา พฤษภา และเดือนกันยายนของทุกปี โดยจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากรอบผลประกอบการ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ การจ่ายปันผลนะคะ ก็จะเป็นกำไรจากปีที่แล้วมาจ่ายปันผลในปีนี้ และผลกำไรในปีนี้ก็จะไปจ่ายปันผลในปีหน้า ถัดมา M บริษัท เอ็ม เค Restaurant Group จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจร้านอาหาร เอ็ม เค Suki ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ ซึ่งได้รับสิทธิแฟรนไชส์จากประเทศญี่ปุ่น รวมถึงร้านอาหารญี่ปุ่นแบรนด์อื่นๆ อีก สอง แบรนด์นะคะ ก็คือฮากาตะและมิยาซากิ แล้วก็มีร้านอาหารไทยณสยาม เลอสยาม ร้านกาแฟเบเกอรี่ เลอเพทิต M จ่ายปันผล สอง งวดต่อปีเหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมและเดือนกันยายนของทุกปี โดยจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากรอบผลประกอบการวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ถัดมา โอ เอช พี บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนนะคะ ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค โดยมีกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง ภายใต้ตราสินค้า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิโพ นะคะ เครื่องดื่มเกลือแร่และกาแฟพร้อมดื่ม และกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคลนะคะ ภายใต้ตราสินค้า Baby Mile และ ทเวล Plus รวมทั้งธุรกิจให้บริการผลิตสินค้าบรรจุภัณฑ์และจัดจำหน่ายสินค้า โอ เอช พี นะคะ จ่ายปันผล สอง งวดต่อปีเช่นเดียวกัน จ่ายช่วงเดือนเมษาหรือพฤษภาและเดือนกันยายนของทุกปี โดยจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากรอบผลประกอบการ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ถัดมา ที ยู นะคะ บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจผลิตและส่งออกอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งและบรรจุกระป๋องนะคะ และมีการขยายธุรกิจให้ครบวงจรด้วยธุรกิจอาหารสำเร็จรูปและอาหารว่าง โดยเน้นอาหารทะเลนะคะ รวมถึงธุรกิจบรรจุภัณฑ์และสิ่งพิมพ์ ธุรกิจการตลาดภายในประเทศ ธุรกิจอาหารสัตว์ และธุรกิจพัฒนาสายพันธุ์กุ้งเพื่อจำหน่าย ที ยู จ่ายปันผล สอง งวดต่อปีเช่นเดียวกัน จ่ายช่วงเดือนเมษาและเดือนกันยายนของทุกปีนะคะ โดยจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ที่ สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ จากรอบผลประกอบการวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
เอาละค่ะ นี่ก็เป็นการออมหุ้น DCA ของดวงนะคะ ซึ่งดวงก็จะออมเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกๆเดือน แต่ถ้าคุณมีงบมากกว่านี้ก็สามารถออมเพิ่มเดือนละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ได้เลยนะคะ และถ้าวันนี้คุณมีความสามารถในการหาหุ้นที่ดี ดวงแนะนำให้ลงทุนเป็นเงินก้อนไปเลย ยกตัวอย่างหุ้น ที ยู นะคะ ที่ดวงได้ทำ DCA ไป ถ้าเราวิเคราะห์มาดีแล้วและสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ เราก็สามารถทยอยซื้อเป็น สาม ไม้ก็ได้นะคะ โดยไม้แรกก็ซื้อในราคาที่เราประเมินแล้วว่าเป็นมูลค่าที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ไม้ที่สอง ถ้าเกิดหุ้นมันย่อลงมาเราก็ซื้อเพิ่ม และไม้ที่สาม ถ้าเกิดหุ้นมันกลับตัวขึ้นมาเราก็ซื้อเพิ่มเข้าไปได้เลย การลงทุนแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เรามีกำไรเป็นกอบเป็นกำมากกว่าการทำ DCA นะคะ เพราะการ DCA เนี่ยต้องใช้เวลานานมากถึงจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพราะเราต้องซื้อหุ้นถัวเฉลี่ยต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Duang Money และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับการอัปเดตคลิปใหม่ๆถัดไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ